สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบสัตว์เลี้ยงมังกรนะครับหลายๆคนอาจจะแลกเสือหรือว่ามังกรไปเนี่ยแต่อาจจะยังไม่ได้ทดสอบในเมืองท้องฟ้าด่านที่สองนะครับว่า เสือเนี่ยมันมันมันปลดน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับเสือกับมังกรเนาะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดเนี่ยสอบอ่าอยากสอบถามกิจกรรมอันไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็มีอ่าชุดเซรามูนมานะครับมันก็น่ารักดีนะครับนะแล้วก็ลดราคาด้วยนะครับผม ก็ถ้ามีเพชรนี่ก็ซื้อไว้ได้นะครับชื่นชอบนะครับแล้วแต่คนเนาะนะครับผมนะแล้วก็ตั๋วเมืองท้องฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับนะมันก็จะมีกิจกรรมแจกแล้วก็ได้รับมาจากหลายๆที่อยู่นะฮะ โอเคเนาะบางทีผมก็อาจจะลงคลิปไม่ตรงตามใจกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เวลาอ่า อะไรอะเวลาเวลากิจกรรมก็อาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับแต่ละเซิร์ฟเนี่ยกิจกรรมก็อาจจะไม่ตรงกันนะครับผมนะแล้วก็เวลาผมลงคลิปเนี่ย ก็จะพยายามให้มันตรงคำถามกับเพื่อนๆนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นด่านที่สองกันนะครับ ถ้าผมลงคลิปไม่ตรงใจกับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะ ในด่านนี้นะครับยืนอยู่พื้นสีฟ้านะครับให้ยืนอ่าให้ยิงสีแดงเนาะ ยืนอยู่พื้นที่สีแดงให้ยิงสีฟ้านะครับ อันนี้เผื่อมือใหม่ได้มาเห็นคลิปเนาะหรือว่าคนที่เขาเล่นเกมใหม่ๆจะได้สอนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อืมเมื่อกี้มังกรมันเป่าไปหรือยังนะครับไม่ได้มอง อ่าเพิ่งจะเป่านะครับล้างสถานะอ่าของสีฟ้านะครับก็คือหนืดนะครับเวลาที่เราจะยิงตัวสีแดงเนี่ย เวลาที่เรายิงนะครับ ถ้าเรายิงแล้ว อย่างเงี้ยผมจะเล่นมุม ไม่ยกมากนะครับก็องศายี่สิบยิงห้าสิบ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบสี่นะฮะ ถ้าเรายิงไม่โดนเนี่ยเราจะต้องเพิ่มอีกห้านะครับ ไม่งั้นมันจะหนืดนะแต่อันนี้เรามีมังกรไงมันเป่าออกนะครับเป่าสถานะออกให้นะฮะยังไงก็ยิงได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคเนาะเข้าใจตามนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องเถิบมาที่สีแดงเนาะ ตรงนี้มังกรยังไม่ได้เป่านะฮะเห็นป่ะสถานะยังขึ้นอยู่นะครับเหมือนกับแบบต้องรอเวลาหน่อยเนาะ ต้องรอเจ้ามังกรมันทำงานนะครับ เนี่ยเห็นป่ะเป่าแล้วนะฮะเป่าหรือเปล่าเป่าหรือเปล่า <laughs> แช่แล้วเจ้ามังกรน้อยช่วยพี่ด้วย ปกติเขาบอกว่าเสือเนี่ยล้างสถานะได้แค่ครั้งเดียวนะฮะในด่านต่อสู้หรือว่าเป่าน้ำแข็งอะไรเงี้ยได้แค่ครั้งเดียวเนาะถ้าเกิดว่าเราไปสู้กับเขาหลายๆ turn เนี่ย ก็อาจจะ แพ้ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ล้างตลอดอะเนาะเจ้ามังกรนี่เหมือนว่ามันจะล้างตลอดหรือเปล่านะครับ แต่ปกติมันก็จะมีเวลาเว้นแช่อยู่ไงเวลาต่อสู้อ่ะมันก็แช่ไม่ได้ตลอดนะครับ นี่ไงตรงนี้มันก็เป่าแค่ว่าให้เราใช้ skill แค่นั้นนะครับไม่ได้ว่าเป่าน้ำแข็งแตกเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเนี่ยก็ให้เรายิงแบบ แบบยังไงก็ได้นะครับให้มันปลดน้ำแข็งออกหลายๆลูกนะครับ อันนี้ผมไม่อยากจะยิงพาวนะก็คือ เอาเลยแล้วอย่างนี้ ก็คือเนี่ยครับปลดลูกหนึ่งใช่ไหม ปลดน้ำแข็งลูกหนึ่งและอีกสองลูกก็จะไปโดนบอสอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือลงคนเดียวนะถ้าเกิดว่าเรายิงเมื่อกี้น้ำแข็งแตกแล้วบอสไม่ตายมันแช่กลับมา แล้วผมก็ลองรอดูนะฮะมังกรปรากฏว่ามันไม่เป่าอีกเลยนะ ก็กลายเป็นว่า ยืนรอเป็น <laughs> โอ้โหหลายหลายนาทีอ่ะเออผมก็เลยคิดว่ามังกรน่าจะเป่าด่านนี้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ยิงบอสให้ตายนะ โอ้ในส่วนของตรงนี้ต้องรอมังกรเป่าสถานะแล้วเนี่ยถ้าไม่เป่านี่ตายแน่ๆเลย คือเราโดนเจ้าบอสตัวนี้ใช้ skill นี้มานะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคือแบบ บอสมัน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 จะไม่เหมือนกันนะนี่หายแล้วนะครับ เอา ยิงห้าสิบก็ดีอยู่แล้วนี่เราอยู่ไกลนะครับ ลืมลืมลืม เฮ้ยโดนอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วมังกรจะเป่าอีกเมื่อไหร่เนี่ย บอสตัวที่สามอ่ะความจริงมันจะมีปล่อยพิษด้วยนะครับแล้วก็มีปล่อยแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีปล่อยปล่อยลูกไฟขึ้นมานะฮะ มันจะแล้วก็มีปล่อยสายฟ้าด้วยนะครับแต่ละด่านจะไม่เหมือนกันเลยนะ ไม่ใช่แต่ละด่านนะฮะแต่ละครั้งที่เราลงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นด่านนี้เนี่ยถ้าใครไม่มีมังกรเนี่ยก็สามารถลงมากับเพื่อนสองคนหรือสามคนได้นะครับเอาแล้วกูตายแน่ๆเลย โอ้เป่าสักทีทีมังกร ถ้าไม่เป่าก็เอาใหม่เออหายแล้วนะครับ มันไม่ได้เป่านะเนี่ยมันหายไปเองนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่จัดหนักเต็มสูตร เห็นเขาบอกว่าเสือมันไปต่อสู้ใช่ไหมถ้าโดนแช่แข็ง รอบหนึ่งมันเป่าออกใช่ไหม ถ้ามันใช้ได้แค่รอบเดียวถ้าเกิดว่าเขาใช้ไอออนพร้อมกับแช่แข็งมาแล้วจะทำยังไงครับใช่ไหมก็คือว่าเป่าได้แค่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็โดนใบอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่เป่าซ้ำนะครับแต่มังกรเนี่ยมันเป่าเป่าออกนะครับหรือว่าถ้าฝั่งศัตรูแช่มาอีกรออีกสักแป๊บนึงมันก็จะเป่าอีกอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงนะครับดูว่า มันรอนานไหมนะฮะรอนานไหมแล้วมันล้างอะไรบ้างนะครับ อีโมจิมันก็ล้างได้นะครับในด่าน เมืองเมืองเมืองท้องฟ้าหลายๆด่านนะฮะ ซากศพทะเลทรายมันก็ล้างอีโมจิออกได้นะครับเจ้ามังกรนะ เอ่อแล้วก็เมืองหายไปก็อาจจะล้างล้างออกได้อยู่นะฮะแต่มันจะต้องไปสามคนอ่ะเพื่อที่จะต้องรอมังกรล้างอีกนะครับ เป่าแล้วปูดเห็นไหมครับ นะครับเราก็ยิงประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า เราไม่มีมังกรเนี่ย แล้วโดน โดนบอสหนืดมาแล้วเราจะจะยิงตัวไอเนี่ยมัน <laughs> มันมันต้องเพิ่มแรงยิงนะอย่างเงี้ยนะครับเราโดนหนืด โดนสถานะ ปังเงี้ยครับถ้าเรายิงไปแบบนี้แล้วบอสไม่ตายก็ต้องเพิ่มอีกห้าเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้บอสอ่าเมื่อกี้มังกรมันเป่ารอบแรกไปแล้ว เนาะ มันก็รอนานมากเลยนะครับก็ถือว่ารอรอนะ แต่ถ้าไปต่อสู้มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะรอแค่แป๊บเดียวนะครับมันไม่ได้นานเหมือนลงด่านแบบนี้นะครับแล้วก็เป่าน้ำแข็งมันก็ไม่ได้รอนานขนาดนี้นะถ้าพูดถึงในการต่อสู้นะฮะแต่อันนี้เรามาลงด่านไง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มังกรอีกแบบหนึ่งที่เป็น เอส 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 อ่ะนะครับผมนะ มันมันแทงมาเลยนะแทงน้ำแข็งแตกเลยนะฮะไม่ได้เป่าล้างสถานะแบบนี้นะ ก็คือว่ามังกร เอส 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 ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ ในการปลดน้ำแข็งนะครับก็เนี่ยฮะยิงอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาสี่สิบห้าโดนไหมนะเออน่าจะโดนปลดน้ำแข็งหนึ่งลูกเห็นไหมครับอีกหนึ่งลูกไปอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะไปตีบอสนี่ครับ อันนี้คือลงคนเดียวถ้าเราตีบอสไม่ตายก็น่าจะตายนะครับเรานะตายอ่ะ ก็คือน่าจะโดนแค่ซ้ำมาอีกทีหนึ่งนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ลงคนเดียวแล้วมาเจอ เจอบอสทำอย่างนี้นี่คือแย่นะฮะแย่ ปกติมันจะไม่ทำอย่างนี้นะปกติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบ ปล่อยพิษมานะครับ อันนี้คือลงมาสองรอบปรากฏว่าทำเหมือนกันเลยนะ มังกรเป่าน้ำแข็งไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับซึ่งก็ต้องรอนานเหมือนกันนะเนี่ยจนกว่าที่จะเป่านะฮะ เจ้ามังกรเฮ้ยเอออันนี้มันมังกรไม่ได้เป่านะฮะ เหมือนกับว่าบอสนะครับใส่ skill เพื่อโจมตีเรามาแล้วมันก็หมดไปเองนะครับเมื่อกี้ จัดเต็มทุกระบบ ปัง ปัง โอเคเนาะก็ได้ความรู้กันแล้วนะครับแต่ว่าเสือเนี่ยผมไม่มีนะฮะในตัวละครนี้ก็ขออภัยกับเพื่อนๆด้วยเนาะ ก็ลองสอบถามคนที่ใช้เสือดูนะฮะแต่ผมไปถามมาแล้วนะเขาบอกว่า มันอาจจะล้างได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขามาลองด่านนี้หรือเปล่านะฮะว่ามัน มันล้างได้หรือเปล่าอ่ะ ถ้าไม่ได้นี่ก็มังกรก็ดีกว่าชัวร์ๆนะครับแต่ว่าถ้ามันไปด่าน เอ้ยไม่ใช่ไปด่านถ้ามันไปต่อสู้แล้วล้างได้แค่ครั้งเดียวจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าโดนคู่ต่อสู้เนี่ย โดนคู่ต่อสู้ ถ้าเป็นอาวุธไอออนมันก็ต้องยิงก่อนแล้วเนาะมันต้องได้เออแต่มันต้องแช่มาก่อนอยู่แล้วถ้าเกิดต่อสู้กันในบันไดฟ้านะ เดี๋ยวเราไปลองก็ได้นะครับ เอาน้ำแข็งมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองแช่แข็งแช่แข็งตัวเองดูนะครับ ดูก่อนว่าจะเจอคนหรือเจอบอสถ้าเจอคนก็สู้แบบสมศักดิ์ศรีนะฮะ มังกร เอส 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 อ่ะดีมากนะครับคุณผู้ชมผมว่าพลังโอ้โหเพิ่มโคตรเยอะ เจอบอท เดี๋ยวเราจะลองแช่ตัวเองดูนะ ดูว่ามังกรจะเป่าเมื่อไหร่นะครับ เอาไอ้นี่ก็มายิงเราโดนก่อนมั้งเนี่ย น่านไง เราตกตายได้นะครับ มาดิน้องๆมาดิน้องๆว่าจะทดสอบแช่สักหน่อย ตายไปพร้อมกับเรานี่แหละ โอ้ยิงแรงเกิน พอดีแหละนะครับโหไม่ล่วงด้วย สุดยอด ไปกับเราเลยเอ้า <laughs> เอ้า อย่างฮาเอ้าชนะเฉยครับคุณผู้ชม <laughs> เอ้า จะแพ้จะแพ้บอทอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าบอทล่วงเอาชนะเฉย โอ้โหเป็นไงทั้งแพ้ทั้งชนะในตาเดียวทำได้ปะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองในด่านอื่นก็ได้อะจากทีมเดินทางไกลนะครับว่ามันจะเป่าอีกนานไหม อืมก๊อบลินเนาะ ก๊อบลิน ธรรมดา ก็ได้ อืม แบบนี้นะครับ ลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหม แต่ปกติมันก็เป่าเป่าเร็วนะฮะ ไม่เหมือนกับ ถ้าลงด่านหรือลงต่อสู้อะไรเงี้ย มันเป่าเร็วกว่า ในการลงเมืองท้องฟ้ามั้ง นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็มาทำไปเรื่อยนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ทำคลิปเรื่อยเปื่อยให้เพื่อนๆดูแบบ ไอ้นี่มันทำอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> โอเคในตรงนี้นะครับ กอบลินมันไม่ได้โยนระเบิดมานะ เราแช่ตัวเองก่อน เดี๋ยวดูว่ามังกรจะเป่าตอนไหนนะฮะ ตอนนี้มังกรยังไม่ได้เริ่มเป่า ยังไม่ได้ทำอะไร ดูว่ามันจะทำงานตอนไหน เป่าหรือยังวะ แอบมองก่อน ไม่เป่านะฮะ ยังไม่เป่า ปูด เออ ทำงานไวนะฮะคุณผู้ชม แค่แบบ มันก็เหมือนกับแบบ พอถึงตาเราที่จะยิงมันก็เป่าให้เลยนะครับ มันก็เหมือนกับเราทันเวลาที่จะได้ยิงพอดีเนาะ โอเคนะฮะ เพื่อนๆก็ได้ความรู้กันแล้วเนาะ เอาล่วง ตายแล้วมั้งนี่ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะทำให้มันผ่านเองนะครับ เดี๋ยวเราจะบินขึ้นไป เหมือนเดิม เออ ดีนะบอสมันไม่เดินมาทางนี้ โอ้ รอดรอดรอด อย่างนี้รอดรอด <laughs> แล้วเมื่อกี้จะเดินเลยทำไมก็ไม่รู้นะ มันเป็นสเต็ป ว้าวเป็นไงครับคุณผู้ชม ต้องยิงมุม เก้าสิบ เพื่อที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราจะยิงมุม เก้าสิบ เจ้ากอบลินตัวนี้ตายแล้วก็จบคลิปนะครับ เป็นอันว่าจบคลิปนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ตรงนี้มุม เก้าสิบ ผมได้สอนไปแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้ไปดูก็กดเข้าที่ช่องแล้วก็เข้าไปที่ playlist เนาะ จะมีคลิปอีกมากมายเลยนะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้ดูเนาะ ตรงนี้จะสังเกตนะครับว่าเจ้าตัวกอบลินบนตารางเห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ เจ็ด ขีดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งองศาไว้ เก้าสิบ แล้วก็ลดองศาลงมา เจ็ด ขีดนะครับ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็น แปดสิบสาม นะครับ ก็คือลบมาเจ็ดอะเนาะ มี เก้าสิบ ลบมาเจ็ด ก็เหลือ แปดสิบสาม นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาองศาของเราเนี่ยลบกับลมอีกทีนึงนะฮะ สี่ ไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าลมมาด้านซ้ายให้ดึงองศาลงนะครับ ถ้าลมไปด้านขวาให้ดึงองศาขึ้นนะครับ โอเคเนาะ มาถึงสอนมุม เก้าสิบ เฉยเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับเราก็ยิงไป เปี้ยงเปี้ยง ไม่โดนเต็มตัวนะฮะต้องยิงประมาณสักเก้าสิบเก้าเนาะ เก้าสิบเก้าก็ได้นะครับมันเอาแรงยิงมาลบกับลมอีกทีนึงก็ได้นะครับแต่เรากดองศาลงไปแล้วนะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งขีดแล้วนะแต่ทำไมมันลงข้างหน้าวะเนี่ย โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องเจ้ามังกรนะครับสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่ มีในตอนนี้ก็ไม่ช่วยอะไรนะไม่ล้างสถานะไม่เป่าน้ำแข็งนะครับพวกเนี่ย เอลหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับก็จะมีเทวดาปีศาจ เอลคริสต์มาสนะครับ ฮาเดสนะครับพวกนี้ยังไม่มีสถานะที่จะเป่าน้ำแข็งแล้วก็ล้างสถานะนะครับเพราะฉะนั้นก็หา หาเสือหามังกรมาก็ได้เสือมันก็ดีนะครับอย่างน้อยมันก็ยังช่วยล้างอยู่เนาะตาเดียวครั้งเดียวก็ยังดีนะครับ โอเคเนาะแต่ว่ามังกรอาจจะพลังเยอะอยู่นะฮะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับบ๊ายบาย